สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเดิมใน โอ เอส Update ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้เกี่ยวกับ เอ ไอ อีกแล้วครับอย่าเพิ่งเบื่อกันไปซะก่อนนะฮะ และที่มันไม่เหมือนข่าวอื่นก็คือรอบนี้ฮะมีคนที่ใช้พวกโปรแกรมวาดรูปอัตโนมัตินะครับผมไปสร้างเป็นช่องทางหากินในสายมืดนะครับผมทำรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่าครับ อย่างที่หลายคนทราบนะฮะว่าตอนนี้กระแส เอ ไอ วาดรูปนะครับที่กำลังมาแรงในตอนนี้ทำให้เกิดข้อถกเถียงมากมายและหนึ่งในประเด็นร้อนแรงนั้นนะฮะก็คือการหารายได้จากการใช้รูปวาดครับที่ เอ ไอ เนี่ยสร้างขึ้นมา ซึ่งนอกจากเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่างานของนักวาดแล้วนะครับยังมีเรื่องของการเอาไปใช้หาเงินต่อได้ อย่างในกรณีนี้ครับที่เป็นการนำงานจาก เอ ไอ ครับมาใช้วาดมังงะสายมืด หรือที่คนอ่านว่าเราเนี่ยนะฮะมักจะเรียกกันว่าโดจินนั่นแหละครับแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ทำแค่เจ้าเดียวนะฮะก็คือเขารวมกลุ่มการเป็น Circle หรือว่ากลุ่มนักวาดเลยทีเดียวครับโดยผลงานที่เป็นประเด็นนี้นะฮะมีชื่อว่าทันบุญนะครับเดโอเคโยเบบะคูรุอนนะทาชินะฮะแปลไม่ถูกเหมือนกันนะครับของ Circle จุนโจไฮชาย วางขายครั้งแรกนะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาบนเว็บไซต์ ดี เอ็ม เอ็ม ครับในราคา สี่ร้อยสี่สิบ เยนหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับซึ่งเรื่องราวนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรือหวือหวาครับเพราะว่ามันเป็นแนวกุ๊กกิ๊กระหว่างตัวเอกกับสาวๆสี่คนครับแต่ที่ชวนอึ้งหน่อยนะครับก็คือผลงานนี้นะฮะถึงแม้มันจะได้คะแนนรีวิวไปไม่ค่อยเยอะครับแค่สองเต็มห้าดาวครับแต่กลับมียอดขายครับถึง หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ชุดครับมีคนกดชื่นชอบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คน ซึ่งถ้าหากคำนวณคร่าวๆแล้วนะครับเท่ากับว่าเขาขายได้เงินไปถึง สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าเยนเลยทีเดียวนะครับคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ล่อไปประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะฮะถึงแม้ว่าครับนี่จะเป็นการคำนวณคร่าวๆยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย แล้วก็ค่าธรรมเนียมของเว็บไซต์เนี่ยนะครับแต่ก็ถือว่าได้ไปมากพอสมควรนะครับแถมยังไม่ใช่ผลงานแรกของ Circle นี้ด้วยเพราะว่ามันยังมีผลงานอื่นๆอีกถึงสี่ชิ้นงานด้วยกันทั้งนี้นะฮะเว็บไซต์ขายผลงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนซ่าหรือว่า ดี แอล Site นั้นนะครับได้มีการออกกฎเกณฑ์นะฮะว่างานไหนครับที่ใช้ เอ ไอ ในการช่วยสร้างจะต้องใส่แท็ก เอ ไอ ซี ซี นะครับผมหรือที่แปลว่าผลิตด้วย เอ ไอ เอาไว้นะครับเพื่อทำให้คนที่ซื้อนั้นนะครับก็จะอ้างไม่ได้เต็มปากว่าถูกหลอกอะไรแบบนี้งานนี้ครับเรียกได้ว่าสร้างกระแสนะฮะรวมถึงความไม่พอใจและก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายในหมู่ผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับซึ่งก็เห็นแล้วหดหู่ใจเหมือนกันนะฮะที่แต่ละคนเนี่ยออกมาให้ความเห็นกันประมาณนี้นะครับคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเห็นแล้วนะครับก็ได้ลิ้มรสน้ำตาของเหล่านักวาดได้เลยนะฮะบางคนก็บอกโอ้โห มนุษย์ไม่จำเป็นแล้วเท่าไหร่หรือเปล่าเนี่ยหรือคนครับก็บอกว่าเฮ้ยกำลังลองทำอยู่เหมือนกันถ้าขายดีนะฮะมันก็เหมือนจะยืนยันว่านักวาดเนี่ยคงไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไปแล้วหรือเปล่าครับหรือบางคนนี่ฮะก็ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยยอดขายดีแต่คะแนนแย่มากมันทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับอย่างคอมเมนต์นี้นะครับยาวหน่อยเขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยยังสร้างงานได้แค่ระดับล่างๆสร้างได้แต่รูปสไตล์เหมือนเหมือนกันนะครับทำคนอ่านเบื่อง่ายแต่ว่าตลาดเกลอๆอย่างพวกโดจิน ซี จี นะครับที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมีแต่งานเกรดขยะล่างๆนะครับโอ้คอมเมนต์แรงมากก็พอโดดเด่นได้อยู่แหละมั้งนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยฮะก็ให้ความเห็นกันไปต่างๆนานานะครับบ้างก็บอกว่าเหมือนขโมยมาจากอินเทอร์เน็ตหรือมันไม่มีลิขสิทธิ์แบบนี้ก็เอาไปทำต่อได้หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะฮะและแบบเฮ้ยบางคนก็แสดงความกังวลนะครับถ้างานที่ เอ ไอ ผลิตขึ้นนะครับมันขายแบบง่ายๆถูกๆแบบนี้ต่อไปเนี่ยนักวาดจะอยู่ยังไงนะครับผมน่าจะล่มจมกันแน่เลยสุดท้ายครับบางคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยอยากเห็นหน้าคนที่ซื้อของพันนี้จังเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมงานจาก เอ ไอ แบบนี้ครับถึงขายได้ค่อนข้างดีจริงๆนะครับโอ้เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับผมไม่แน่นะครับว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะชอบหรือว่าอยากลองของแปลกก็เป็นได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะฮะคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้เลยนะครับก่อนจากกันยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเราแล้วก็การอัปเดตข่าวสารแบบนี้ที่มีตลอดทั้งสัปดาห์นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ